ในระหว่างการจัดงานเทศกาลการบินอวกาศและเทคโนโลยีณเมืองซัมซุนของประเทศทูร์เคียเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา บริษัทไบรักต้าเทคโนโลยีบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของทูร์เคียได้เปิดตัวเครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิเลมาซึ่งได้สร้างกระแสความสนใจให้กับผู้ร่วมชมงานเป็นอย่างมากโดยบริษัทไบรักต้าเทคโนโลยีได้ออกแบบเครื่องต้นแบบของเครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิเลมาเอาไว้2แบบใช้เวลาในการค้นคว้าและวิจัยมากกว่า 12 ปีและตั้งเป้าหมายให้เครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิเลมาออกแสดงในเทศกาลการบินและอวกาศทูเคียเทคโนเฟสก่อนทำการบินครั้งแรกในปี 2566 ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธจากหลากหลายประเทศได้ให้ความเห็นว่าเครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิเลมาใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากโดยเทคโนโลยีที่นำมาใช้สามารถเทียบเคียงได้กับเทคโนโลยีที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ F-16 F-35 Gripen Su-35 และ J-20 เลยทีเดียวและจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเครื่องบินรบไปสู่เครื่องบินรบในยุคที่ 6 เครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิเลมาถูกออกแบบให้สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์และสามารถทำการบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียงใช้ระบบควบคุมการขึ้นบินและลงจอดที่ทันสมัยคล้ายกับเครื่องบินรบที่มีนักบินบังคับเครื่องและใช้ระบบนำร่องด้วยการรับสัญญาณคลื่นวิทยุที่ถูกส่งจากฐานปฏิบัติการควบคุมและสั่งการภาคพื้นดิน เครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิเลมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนมีความเร็วสูงสุด 0.9 มัคหรือประมาณ 1,111 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถบินอยู่ในอากาศได้นาน 5-6 ชั่วโมงมีเพดานบินสูงสุด 12,000 เมตรระยะปฏิบัติการรบสูงสุด 500 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 1,000 กิโลเมตรอีกทั้งสามารถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ได้สูงสุด 1.5 ตัน โครงการวิจัยและพัฒนาเครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิเลมาเกิดขึ้นจากการค้นคว้าภายใต้โครงการระบบอากาศยานรบไร้คนขับแห่งชาติทูร์เคียซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเป็นประเทศชั้นนำด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของทูร์เคียไม่แพ้ชาติตะวันตกรัสเซียและจีน ซึ่งในอนาคตทูร์เคียอาจมีการนำเสนออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยชนิดอื่นๆให้ประชาคมโลกและตลาดด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทั่วโลกได้ชมและประหลาดใจอีกอย่างแน่นอนติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป